สวัสดีครับผมเอนะครับพามาดูรถนะครับวันนี้มาดูรถเห็นหน้าอาจจะนึกไม่ออกว่ารถอะไรนะครับเป็นรถมินิบัสนะครับเป็นรถมินิบัสขนาด สามสิบ ที่นั่งนะครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะสามสิบ ที่นั่งเนี่ยจะต้องใช้รุ่นไหนในการต่อตัวถังนะครับยังไม่บอกแล้วกันพาดูรถก่อนนะครับอ่าวันนี้พาดูรถเรื่อยๆครับด้านหน้านะครับเหมือนเดิมไฟเลือกแบบได้อะไรเลือกแบบได้หมดรถมินิบัสข้อดีของเรานะครับของอีซูซุนะเลือกรูปแบบการต่อตัวถังได้นะครับไฟชอบแบบไหนกระจังหน้าชอบแบบไหนนะครับ ระบบต่างๆเลือกได้ทั้งหมดเลยอ้าวลองดูโหยาวมากนะครับจะยาวเป็นพิเศษยาวกว่าตัวแชสซีเอ่อ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ซี มินิบัสตัวนี้จะยาวกว่า ยาวกว่าก็ทำให้มีที่นั่งได้มากกว่าสามถึงสามสิบที่นั่งนะครับตัวนี้นะ นะครับจะใหญ่ ใหญ่กว่าตัวแชสซีมินิบัส เอ็น พี อาร์ เรานะครับผมเรามาดูเรื่อยๆนะจ๊ะมารถคันนี้จะไปไหนเอ่ย ตึ๊ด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  จะไปพัทยาจ้าฉันจะไปพัทยานะครับพัทยาเกาะช้างเจอกันนะครับมาสีก็เลือกได้นะไม่ชอบสีนี้ก็เลือกได้นะครับผมนะลองดูท้ายนะครับท้ายเหมือนกัน ชอบไฟแบบไหนอะไรเลือกได้หมดเลยนะครับข้อดีของรถมินิบัสของอีซูซุครับเราไม่ใช่ตัวถังที่ต่อขึ้นมาแบบสมเขาเรียกอะไรอะสำเร็จรูปนะครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับชอบตัวถังแบบไหนสีอะไรทรงไหนมาดูกัน อ้อ ก่อนจะพาไปดูข้างในนะครับขอเชิญเลยนิดนึงครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ รุ่นยอดนิยมของเรานะครับก็สามารถจะมาต่อเป็นรถมินิบัสได้จ้ะมาดูภายในนะครับ นะครับเป็นขนาด สามสิบ ที่นั่งนี่มีผู้โดยสารแล้วหนึ่งท่านนะครับนั่งอยู่ด้านหลังนะครับขนาดสิบที่นั่งจะสังเกตได้ว่าความยาวของรถนะครับผู้โดยสาร สามารถจุที่นั่งของผู้โดยสารได้มากกว่านะครับ ขนาด สามสิบ ที่นั่งนะครับอย่างที่ผมบอกครับเบาะก็เลือกสีได้นะครับทุกอย่างเลือกได้หมดเลยนะครับตามสเปคลูกค้า สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเลือกได้แล้วแต่ลูกค้านะครับออกกับ โหหลายๆอย่างเลยนะครับโรงแรมหรือสถานศึกษาต่างๆนะครับที่มีต้องเอาลูกเอานักเรียนนะครับไปแข่งกีฬาบ่อยๆหรือว่ามีการจัดกิจกรรมในเรื่องการเดินทางบ่อยๆก็เหมาะมากตัวนี้นะครับจุได้สามสิบที่นั่งเลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรถ เอ็น อาร์ ตัวนี้ครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรุ่นสองร้อยสิบ ก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับถ้าสนใจรถนะครับเป็นมินิบัสขนาดที่นั่งต่างๆนะครับ ลองมาโทรมาคุยกันดูนะครับปรึกษากันดูนะครับชอบรุ่นไหนหลายๆท่านอาจจะเฮ้ยสองร้อยสิบแรงผมกลัวแรงมันไม่พอมีที่เครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ไหมก็มีก็สามารถต่อได้นะครับมีหลายๆรุ่นที่เราสามารถต่อเป็นลักษณะตัวถังแบบนี้ได้นะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยตามช่องทางต่างๆของเรานะครับขอบคุณครับ